M300 ลูกโม่ที่ยิงแรงที่สุดในเกม Arena Breakout เพราะใช้กระสุนเดียวกับ SVT มันช่างเป็นปืนพกที่มีขนาดกระสุนค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ แต่ใหญ่ไม่สุดเพราะ MK3 ใหญ่กว่า เห็นไหม ใหญ่กว่าลูกซองอีก M300 มีอัตราการยิงอยู่ที่ 200 นัดต่อนาที เป็นโหมดยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ ลูกโม่ที่ไหนเขา full auto ไหม บอกหน่อย ค่าสถานะพื้นฐานการควบคุมแนวตั้ง 35 การควบคุมในแนวนอน 18 คณิตศาสตร์ 35 เป็นปืนพกที่ให้มาค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะ สงสัยหนัก ความแม่นยำ 22 ไม่มีเลยวะความนิ่งเมื่อไม่เล็งยิง ระยะหวังผล 40 ก็ไกลแหละ มั้ง บอกก่อนไว้เลยนะ ตั้งแต่ใช้ปืนนี่เนี่ย ครั้งแรกเลยนะ โอ้โห เอากล้องคูณ 17 มาติด แม่งกะจะสไนติยิงไม่ถึง อย่างฮาเลยไอ้ห่าเอ้ย กูโดนเกลียน การแต่งปืนของไอ้นี่มันก็แค่นี้แหละ เบือง เซตที่ผมใช้ก็คือเซต3เพียงพอกับไอ้ปืนหานี่แล้ว ปืน M300 มันหายไปไหนเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน กระสุนเจาะ3พอ แค่นี้ก็เหลือเฟือละ เอาละหารับจ้าง งานนี้ก็งานหนักหน่อยนะ ปืนพกงั้นก็ขยันหาเงินหน่อยละกันนะ ช่วงนี้เงินก็ตกอยู่นะ
พูดให้รู้เรื่องบ้างบอกฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
พี่ไม่ได้ยินผมเหรอ
น้องเราเจอกันได้3 วิแล้วน้องไหววะเนี่ย
ว้าว
หรือว่าไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยพอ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 แล้วพอแล้วพอ
พอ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 
แล้ว
โอ้ปืนกะไม่หยิบแล้ว
ก็มันเป็นบอร์ดอะทำใจหน่อย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค
นี่ก็งั้นจังเลย
แต่ในเครื่องอยู่ในเครื่องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เห็นได้หัวทองเลย
นี่บ้านมึงเหงาไหมวะ
อะไรวะ เอ้า
แค่สงสัย โอ้วัดตาแต่ตอนนั้นนั่นแหละ
นั่นนะ โอ้ย
เรียบร้อยมึง
what
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่กูโดนนั่นแหละนั่นแหละไอ้ที่กูโดนนะนั่นแหละ
ปืนอะไรวะ
แบบนั้นแหละ ไม่รู้ไปดูให้
อ้าเหี้ยวิ่งมาตอนไหนไม่รู้ปาระเบิดสตาร์ทเข้าหัวกู
กูส่งพวกใส่บอลใช่ปะ โอ้ฟักแจ๊ด
เก่งมากคนนี่ไงเจอละ
ตรงไหน
ในหญ้าในหญ้า เนี่ยข้างบ้านอะข้างบ้านข้างเดินบนบ้าน
ยาไหน
โดน
โดนบน เจ็บเจ็บ
เจ็บเหมือนกันคือยิงโดนเหมือนกัน
มีตัวตรงนี้
อะไรปืนอะไรวะ
ไปเค เจ๊วิ่ง
อุ้ยเหี้ย
หามึงวิ่งหา กูโดนสองที่เลย
ไอ้ตัว
อีพวกนี้เดียวกูไม่ตายคนนึง
ไอ้ที่นี่ก็กูไม่ตายเหมือนกัน
ไอ้เฮ้ยไอ้ปีไฟเคมึงตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไอ้ตัวนั้นวิ่งลงล่าง
มันไม่ใช่มึง
มันใกล้ตายมันใกล้ตายเฉยอกแดง
ไอ้เฮ้ย
นี่ ข้างบนข้างบนอุ้ยเฮียเอเคส ตายปะ
เจ็บเจ็บเจ็บไม่ตายไม่ตายนอนมานอน ลุกมาแล้ว
น็อก
สวย เหลือตรงกลางเหลือตรงกลาง
ที่นี่ก็ยิงเข้ากอก
เอ้าโอ้โหเหี้ยโอ้ยกลวย ตรงกูเลยตรงกูเลย
กำลัง ไปแล้วอ่ะ
ยังไอ้เหี้ยยังอยู่แจ๊สมันโผล่มาเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เห็นน่ะ
เหรอ
จะเป็นเหี้ยอะไรล่ะเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมาที่นี่กันวะเนี่ยมันมีโอ้นั่นไงกูว่าอายเช็ดเป็ด
โอ้ไม่ใช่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  ไอ้เจมส์เนี่ย
ไม่รู้หรอกมันกำลังวิ่งมารวมตัวกันเนี่ย กูดักทางไอ้นี่อยู่
สอง
เอ้า ระวังมันแอบอยู่ในเนี้ยไอ้เหี้ยพวกชอบแอบ นี่ไงข้างหน้า
ที่เเหรียญอยู่ข้างล่าง
ตาย
โอ้ โคตรแม่นสัส
โคตรแม่นเลย เศร้าเนาะเพื่อน
เข้าหัวเลย
เห็นสองตัว แต่อีกตัวไม่รู้ใช้ปืนอะไร บนหัวกู ไอ้เหี้ยเอ้ย ระวังไอ้เดียว ไอ้ BM มั้ง
โอเค
ไม่โดน เรียบร้อยมึง ไปลงกับมะม่วง ไอ้เหี้ย M300 ไอ้ลูกโม่หัว เด๋อ M300 อีเวนตะไล
แต่ละผ่าน
ใช่ กูแพ้แล้วกูต้องผ่านปืน ใช่ นั่นคือกรู เฮ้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 
ลำไม่ดีก็มีไว้ก่อน
เนี่ย อะไรวะ พูดใหม่ดิ
ลำไม่ดีก็มีไว้ก่อน
อ๋อ ลำไม่ดีโทษปืนไว้ก่อนเนอะ
ผมเล่น
มันก็ดี
ตัวลำไม่ได้
มึงคิดว่ามันดีไหมล่ะ
จริง
เออ ชิบหายแล้ว นะ มึงก็เป็นได้แค่ลูกโม่เลยไอ้เหี้ย เมื่อไหร่จะเอาลูกโม่อีกแบบมาวะ ฮะ